ลืมตาสิลูก
สวัสดีค่ะ น้องเพนเน่ คุณพ่อสมชายป้อนนมน้องเพนเน่ค่ะ
เอาหอมลูกแล้ว
เป็นพ่อลูกอ่อน
หอมเลยหอมหอมหอม
นมแม่มานิดเดียวเหมือนเดิม ตอนนี้ทำทุกวิถีทางแล้วค่ะ แต่ว่า นมก็ยังบ่มาหลายเนาะอ้ายเนาะ ก็ปั๊มช่วยค่ะ ปั๊ม ปั๊มได้นิดนึงก็ให้น้องเพนเน่กิน แล้วก็เอานมผงช่วยค่ะ เพนเน่ ตรงแก้มของน้องอะเขาจะเป็นแดงๆ
เป็นผื่น
เป็นผื่นแดง แต่แม่บอกว่าเป็นปกติค่ะ
อุ้มไปลูกกลัวคนแย่งเหรอ ไม่ใครแย่งหนูหรอก ลืมตากินนมสิลูก หลับทำไม หลับทำไมลูก เนี่ยมองหน้าพ่อแบบเนี้ย เอ๊ะหมาน้อย ตอนนี้ง่วง กลางคืนนะตาใส กินเยอะเนี่ยทุก4 ชั่วโมง
กินเยอะมาก
เดี๋ยวพ่อจะชั่งน้ำหนักก่อน ถึงสักถึง3 โลยังน่าจะถึงแล้วมั้ง
หืม
10 วันแล้วน่าจะถึงแล้ว
ตอนนี้ได้กี่วันแล้ว10 วันแล้วใช่ไหม
10 วันแล้ว
น้องเพนเน่อายุได้10 วันแล้ว
อย่าเพิ่งหลับ กินให้หมดก่อนลูก กินให้หมดก่อนนะคนสวย สวยไหม สวยไหม เออลูกใครอ่ะ ลูกใครวะ
ตัวแดงๆ
ลืมตาเออลืมตากินนมแบบนี้แหละถือเองได้ไหมถือเองได้ไหมถือได้ไหม
ตอนนี้ก็ของลำไยกับแผลก็เริ่มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็เริ่มแบบว่า ดีขึ้นแน่จักหน่อยค่ะทุกคน แม่ก็เป็นหวัด <laughs> คุณแม่ก็ได้ ตอนนี้ให้พ่อนะคะ ให้คุณพ่อซอยก่อนค่ะทุกคน ตัวแดงแดง
คิดถึงพ่อไหมตอนพ่อไม่อยู่ พ่อไปกรีดยางคิดถึงไหม ไม่ได้ยินเสียงพ่อร้องไห้ป่ะ ไม่ร้องนะลูกคนเก่งแล้ว แต่คืนนี้พ่อต้องไปช่วยตากับยายนะ หนูอย่ากวนแม่นะ นะ รับทราบไหมครับ รับทราบได้ไหม หน้าที่หนูคือกินนมแล้วก็นอน อนุญาตให้ร้องไห้นิดหน่อย บริหารปอด เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก เข้าใจที่พ่อพูดไหม
เพิ่นไห้เก่งยามมื้อคืนค่ะทุกคน ยามกลางวันน่ะเพิ่นนอนเบิดมื้อ แต่ยามมื้อคืนนี่ช่วงประมาณ 4 ทุ่มฮอดประมาณตี 4
เวลาของเขาแหละ
เออ 4 ทุ่มฮอดตี 4 นี่พ่อกับแม่บ่ได้นอนเลยค่ะ แม่ก็นั่งเหงางกเหงาง่วงอยู่
หมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวลมเข้าปอดแล้วเก่งมากเลย
โอ้ หมดเลย เก่งมากเลยเพนเน่
หมดแล้วหนึ่งออน
หนึ่งออน
เดี๋ยวพ่อทำเลยก่อน
เออ
อย่าเพิ่งนอนลูกอย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งนอนนะ เอาเร็ว เออ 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 เออกันลูกเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับอ่ะ เออ เออ อ่ะพ่อช่วยเนี่ยพ่อลูบหลังช่วยเลย